สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกา X-Gear รหัส XG-2232 คิดว่าน่าจะเป็นเรือนสุดท้ายนะครับสำหรับนาฬิกาที่มีพื้นฐานมาจาก GA2100 เรือนนี้ผมก็ได้มาจาก Shopee เหมือนเดิมครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 500 กลางๆ ก็จัดเป็นนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัด ส่วนสเปคของเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกา 2 ระบบครับ ก็คือจะมีในส่วนของเข็มแล้วก็หน้าจอดิจิตอล ส่วนเครื่องเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันกับ Sanda 3167 เพราะว่ามีสัญลักษณ์ BUZ เหมือนกัน แต่ layout ก็จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ส่วนฐานให้มาเป็นยี่ห้อ Maxell รหัส 2016 ก็เป็นยี่ห้อที่ไว้ใจได้ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเขาก็ทำมาเป็น 2 ชั้นครับ ชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอัลลอย ส่วนชั้นในเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ส่วนกระจกเนี่ยจากที่ฟังเสียงก็น่าจะเป็นพลาสติกเหมือนกัน ส่วนตัวสายเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นสแตนเลสแต่ว่าเป็นแบบพับ ทีนี้ในส่วนรายละเอียดเนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับ ก็จะขอเริ่มจากหน้าปัดก่อน เรือนผมเนี่ยจะได้มาเป็นหน้าปัดสีฟ้าอ่อน ตัวพื้นผิวเนี่ยก็จะมีการขัดเป็นเส้น hairline แนวตั้ง ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยครับ ดูเข้ากันดีกับตัวเรือนที่เป็นแบบโลหะด้วย แต่ว่ามันจะดูแบนๆหน่อย เพราะว่าถูกลดทอนรายละเอียดลงไป คือถ้าไปเทียบกับ Sanda 3167 ที่หน้าปัดเป็นแบบขัดเส้นเหมือนกัน จะเห็นชัดเลยว่าพวก detail เนี่ยหายไปเยอะ ส่วนตัวพรายน้ำเนี่ยก็จะมีมาให้แค่ที่เข็มเท่านั้น ในส่วนของ marker เนี่ยจะไม่ได้มีพรายน้ำมาให้ คือโดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพในส่วนของหน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับตัวอื่นที่มีพื้นฐานมาจาก GA 2100 ด้วยกัน ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเก่าๆไว้แล้ว ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็น 2 ชั้นครับ ก็จะเหมือนกับตัว Sanda 3167 เลย เพียงแต่ว่ารูปทรงของเรือนเนี่ยเขาจะอ้างอิงมาจากตัว All Metal ของ G-Shock เลย ไม่ได้เป็นการออกแบบเอง ส่วนวัสดุชั้นนอกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอัลลอยแล้วก็ชุบเงาทั้งตัวเลยครับ ยกเว้นในส่วนของผิวด้านหน้าที่จะเป็นการขัดเส้น ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกแข็ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเภท ABS ในส่วนของสายเนี่ยเขาก็จะให้มันเป็นสแตนเลสแบบพับครับ ที่จะมีการซ่อนขอบด้านนอกด้วย เอาจริงคุณภาพเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ งานเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียบร้อย แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแบบขัดเงามากกว่า มันจะได้ดูเข้ากับตัวเรือนที่เป็นแบบเงาๆ คือการที่เขาให้มาเป็นผิวขัด hairline แบบเนี้ย มันจะดูแปลกแยกกับตัวเรือนไปหน่อย ไว้มีโอกาสเนี่ยผมก็จะลองเอาไปขัดดู แล้วเดี๋ยวจะเอารูปเนี่ยมาลงเปรียบเทียบให้ดูใน IG แล้วกัน ส่วน buckle เนี่ยก็จะเป็นแบบบานพับ แล้วก็จะเป็นการล็อก 2 ชั้น ปลดล็อกด้วยปุ่มกด แล้วเขาก็จะมีการปั๊มคำว่า X Gear ลงไปด้วย ในส่วนของฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบขันสกรู4ตัว ส่วนรายละเอียดสำคัญที่สลักมาเนี่ยก็จะมีบอกแค่ว่าเป็น stainless steel back กับกันน้ำได้ 3 ATM ซึ่งมันก็แค่เป็นระดับเริ่มต้น ทีนี้เรื่องของ case size เนี่ย ความกว้างก็จะอยู่ที่ 45.3 มิล lug to lug ก็จะอยู่ประมาณ 50.5 แต่ถ้าวัดในจุดที่กลางที่สุดเนี่ย ก็จะประมาณ 63 ส่วนความหนาก็อยู่ที่ 15 มิล ส่วนตัวสายเนี่ยมันจะเป็นการเข้าสายแบบเฉพาะ คงจะไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะขอข้ามไป พอมาอยู่บนข้อมือขนาด 6.5 นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะจบกันไปอีกตัวแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัดที่มีพื้นฐานมาจาก GA2100 คลิปนี้มันก็อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนคลิปเก่าๆ ส่วนข้อมูลที่ผมนึกออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ส่วนใครจะใจดีอยากจะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ผมก็จะขอบคุณมากๆเลย แล้วท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีการทดสอบพรายน้ำให้ดูเหมือนเช่นเคย ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ